ผ่าตัดดึงหน้าไม่เท่ากับหน้าเด็ก การผ่าตัดดึงหน้าเนี่ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราดูเด็กขึ้นนะครับจากการที่เราเนี่ยเหมือนผ่าเข้าไปแล้วดึงชั้น SMAS ให้มันยกขึ้นนะครับรวมทั้งการตัดผิวหนังส่วนเกินที่มีความหย่อนคล้อยออกนะครับผมเพื่อทำให้มันตึงขึ้นนั่นเอง จริง ๆ แล้วหลังทำเนี่ยก็จะดูหน้าเด็กขึ้นมาทันทีเลยนั่นแหละครับแต่ว่าจริง ๆ แล้วโครงสร้างผิวด้านใต้ของเราเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เด็กตามสิ่งที่เราเห็นจากภายนอกก็ได้นะครับเนื่องจากว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นนะครับในส่วนของตัวคอลลาเจนและว่าเส้นใยอิลาสตินที่อยู่ในผิวหนังชั้นหนังแท้ของเรานะครับก็จะค่อยๆน้อยลงน้อยลงตามอายุไปด้วยนะครับซึ่งถ้าเราไปผ่าตัดดึงหน้านะครับผมสุดท้ายแล้วความหนาของผิวเนี่ยมันก็จะค่อยๆน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะครับเมื่อมันถูกดึงให้มันตึงมากนะครับผมสุดท้ายแล้วมันก็จะบางเหมือนกระดาษเลยนั่นเองนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับคุณภาพผิวมันก็จะดูไม่ดีทำให้หน้าเราเนี่ยดูเด็กไม่จริง ซึ่งถ้าต้องการให้ผิวดูอ่อนเยาว์จริงๆนะครับผมก็แนะนำว่าอาจจะต้องมีการทำโปรแกรม Sculptra เพิ่มไปนะครับเนื่องจากว่า Sculptra เองก็จะสามารถช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในชั้นหนังแท้ เพื่อจะทำให้ผิวเนี่ยดูมีความนุ่มดูมีความฟูมากขึ้นนะครับและอ่อนเยาว์ได้อย่างจริงๆนั่นเองสำหรับใครนะครับที่สนใจจะปรับปรุงคุณภาพผิวให้ดูเด็กขึ้นดูอ่อนเยาว์มากขึ้นนะครับก็สามารถเข้ามาปรึกษากันได้ที่ DSK Clinic ทุกสาขานะครับผม